มาครับ unbox Paradigm เจ็ด มีคนช่วยแล้ว รองเท้าสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนจาก Altra นะ สั่งมาจาก อาร์ เอ็น จี Sport ไม่นึกว่าวันหนึ่งตัวเองจะมีปัญหา เรื่องอาการเท้าล้มเท้าแบน ที่ต้องสั่งมาก็เพราะว่า รู้ว่าตัวเองเป็นคนเท้าแบน แต่ว่า ก็ใส่รองเท้าปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร จนวันหนึ่ง เมื่ออายุเรามากขึ้น มันเริ่มมีอาการเจ็บ เรากลับไปเล่นบอลแล้ว มัน มันเจ็บ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์มาจริงจัง ปรากฏว่าไอ้ตรง ตาตุ่มอ่ะ มันมีกระดูกงอกอยู่ หมอก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวรักษาตามขั้นตอนไปนะ เริ่มจากกายภาพก่อน ก็จะมีท่าออกกำลังกายให้อุ้งเท้าแข็งแรงนู่นนี่มีการยืดเส้นเอ็นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันที่ สิบสี่ วันพฤหัสที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด นี่ก็จะกลับไปหาหมออีกรอบหลังจากที่เรา หยุดมา ถ้าครบวันที่ สิบสี่ ก็ สิบ วัน ก็เลยเป็นที่มาของการมาหารองเท้าสำหรับคนเท้าแบนเพื่อช่วย เขาเรียกว่าอะไร ช่วย support ตรงอุ้งตรงนี้ที่มันแบนที่มันมีปัญหา Paradigm เจ็ด ของ Altra ของ Altra นี่ สวย นี่นะ เขาเรียกอะไร cushion ใช่ไหมตรงนี้ หนาตึ๊บ ก็น่าจะซับดีนะ สีสวยด้วย ว้าว ว้าว นี่ ทนแน่นอน ดูจาก ยางที่เขาให้มา ตอนเคยใช้ Escalante สองจุดห้า ก็โคตรทนเลย คือตัวรองเท้าไม่พัง แต่ว่า <laughs> พื้นมันหลุด เอาไปซ่อม เอาไปเย็บมันเรียบร้อยก็ใส่ต่อได้ มาดูกันหน่อยสิ อ่า ที่กดๆไปเนี่ย มันมีความ นุ่มแน่นนะ เฟิร์มๆนิดนึง เดี๋ยวลองเอาไปใส่จริง คู่นี้ก็คงใส่แบบ Daily Trainer ใส่วิ่งด้วย เพราะเราก็ไม่ใช่คนแบบวิ่งเร็ว นี่ Paradigm เจ็ด จริงๆ แต่ละรุ่น แต่ละยี่ห้อ มันก็มีรองเท้าสำหรับคนเท้าแบนอยู่แล้วอะเนาะ แต่เราอะชอบ Altra เพราะว่า เราเป็นคนหน้าเท้ากว้าง ตรงนี้มันโคตรสะใจอะ เวลาใส่แล้วมันแบบมันไม่โดนบีบ อีกรุ่นที่เล็งๆไว้ก็น่าจะเป็นพวก เอซิก อะไรนะ Kayano อะ คู่นั้นเป็นรองเท้าคู่แรกที่เคยใส่ ซื้อมาใส่วิ่งโคตรแพง ตอนนั้นซื้อมา หกพันแปดร้อย มั้ง แต่มันโคตรดีเหมือนกัน ลองดูครับ เผื่อเป็นตัวเลือกให้สำหรับคนเท้าลมเท้าแบน ไม่แน่เดี๋ยวว่า เวลาเอาไปใส่จริงแล้วไปลองวิ่งอะไรอย่างเงี้ย จะกลับมาพูดถึงความรู้สึกอีกรอบ เอามาให้ดูใกล้ๆอีกทีนะ อันนี้เลือกแบบขาวส้มนะ เพราะว่าเมียชื่อส้ม ก็เลยเอามาอยู่แทบเท้าซะเลย แวบแวบ สวยนะ โอเค หลังจากที่ห่างหายจากรองเท้าผ้าใบไปนาน คือไม่ได้ใส่ผ้าใบน่าจะประมาณ สองสาม ปีแล้วอะ เพราะว่าไปติดวิ่งรองเท้าแตะ คราวนี้ก็นั่นแหละ น่าจะตามสภาพอะ พอแก่ขึ้นอะไรขึ้น อาการมันก็เกิดง่ายอะเนาะ ก็เลยต้อง พอมีปัญหาก็เลยต้องกลับมาหารองเท้าผ้าใบ ซึ่งเราไม่ติดหรอก อะไรก็ได้ขอให้เราได้วิ่งต่อ แล้วก็ได้ออกกำลังกาย นี่นี่นี่ detail ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้มันน่าจะช่วยอุ้ม อุ้งเท้าเนาะ นี่ detail ที่บอกว่า ถ้าเวลารัด ขึ้นไปอ่ะ มันจะอุ้มอุ้งเท้าเนาะ นี่ตรงนี้มีสองจุด เออ เขาออกแบบมาเจ๋งดีนะ ถ้าเราไม่ได้อยาก firm มากเราก็คลายๆ แต่ถ้าเราแบบจะวิ่งหรืออะไรเงี้ย เราก็ รัดตรงนี้ให้มันสูงขึ้น ปุ๊บ มีสองจุดมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย สมมติสมมติ ตอนคลายอยู่ ตอนรัดตึง ปุ๊บ มันก็จะหลังๆ อุ้มอุ้งเท้าไว้อะเนาะ โอเค ดู detail สักเล็กน้อย นี่ Paradigm เจ็ดจะเห็นไหมเนี่ย กล้อง โฟกัสไหม โอเค นุ่มนะ ลิ้นเนี่ย นุ่ม ตรงส้นเท้าก็นุ่ม ตามสไตล์รองเท้าแบบเท้ารองเท้าแบนนะ ก็จะดูแบบล็อกๆ แข็งๆ นิดนึง แต่ข้างในนี่นุ่มเลยอะ กดไปน่ะ จบการรายงาน เห็นผู้ช่วยไหม ผู้ช่วย รองเท้าสวยไหม งง โดม <laughs> ผู้ช่วยมาดูรองเท้าดิ ผู้ช่วยเพิ่งกินข้าวอิ่ม ผู้ช่วยจะนอนแล้ว ไปละ ขอบคุณครับ